คาถาบูชาพระสีวลี พระอรหันต์ผู้มีลาภมาก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สีวลีจะมหาเถโรเทวตานาระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานาระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังภวันตุเม สีวลีจะมหาเถโรเทวตานาระปูชิโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยักขเทวาภิปูโตโสระโหปัจจยาทิมหิอหังวันทามิตังสทา สีวลีเถระคุณังเอตังโสติลาภังภวันตุเม ขอให้มีโชคลาภขอให้ร่ำรวย ขอให้สมความปรารถนาทำอะไรก็สำเร็จทุกประการร่ำรวยร่ำรวยเฮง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 ปัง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 สาธุสาธุสาธุ